สวัสดีครับสวนสมสิน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราต้องผสมเกสรนะครับ เราจะมาผสมเทียมกัน ถามว่าทำไมต้องผสมเทียมปกติผมก็ผสมเกสรด้วยมือนะครับ แต่เนื่องจากว่าดูอากาศนะครับ อากาศมันครึ้มฝนมันตกทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็เลยต้องพึ่งการผสมเทียม การผสมเทียมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดลูกเขาเกือบจะ 100% นะครับ การผสมมือช่วงนี้หน้าฝนก็ เปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยนะครับ ยิ่งต้นที่มีแขนงตัวเมีย แขนงเดียวเนี่ย ถ้าเราไปใช้การผสมด้วยมือ เปอร์เซ็นต์การติดมันจะน้อยนะครับ ถ้าเรามีแขนงเดียวเนี่ยถ้าใช้การผสมเทียม เปอร์เซ็นต์ติดมันก็จะเยอะ เยอะถือว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอันนี้ผมผสมไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวลองมาดู ลูกที่ผสมไปแล้วนะครับของผมนี่วัน มีสีแดงนะครับสีแดงกับสีชมพูเนี่ย จะผสมวันเดียวกันแต่ สีชมพูผมจะผสม โดยใช้น้ำยานะครับอันนี้ผสมสีแดงนี่ผสมด้วยมือนะครับ เรามาลองดูสีชมพูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การติดเขาเป็นยังไง นี่นะครับอันนี้สีชมพูนะครับติด ตรงนี้ก็ติดนะครับดูต้นอื่นนะครับ นี่ครับมันเปอร์เซ็นต์ติดนี่ เกือบจะ 100% เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกต้นเลยนะครับแต่ผมก็ ถ้าผมผสมเทียม ต้นหนึ่งประมาณลูกสองลูกผมก็จะผสมมือไปด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้ ผสมมือ นี่ครับผสมมือไม่ติดครับนี่ครับลูกเล็กไปเลยครับ ต้นนี้ไม่ได้ผสม นะดูสีชมพูนะครับติดทุกลูกเลยนะครับ เกือบจะ 100% นะครับ แต่เขาก็มีข้อเสียเขานะครับการผสมเทียมเนี่ยดูใบนะครับเนี่ยครับ ใบเขานี่ถ้าโดนน้ำยาไม่ได้นะเขาจะแข็งกระด้างนะครับนี่ครับ ข้อเสียเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับถ้าเราพ่น ไม่ทั่วลูกเขาเนี่ย คือเขาโดนน้ำยาไม่ทั่วลูกเนี่ย เขาก็ลูกเขาจะบิดเบี้ยวนะครับเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับบิดเบี้ยวได้ นี่ครับดูใบครับใบนี้โดนน้ำยาพยายามไม่ให้โดนแล้วนะครับ นี่ครับสีชมพู มันติดจริงๆนะครับ ผมก็ใช้ในช่วงนี้ครับช่วงที่ว่า ฝนตกอากาศชื้นนะครับ ถ้าเป็นหน้าอื่นนี่ผมก็ผสมมือนะครับว่าปลูกไม่กี่ต้นสัก 70-80 ต้นเอง นี่ครับติดทุกต้นจริงนะครับ มาดูโซนนี้ครับโซนนี้ 2-3 ต้น กิ่งแขนงตัวเมียไม่ออกเลยนะครับเห็นไหมครับ พอไม่ออกปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติมันออกมาหนึ่งแขนง เราไปผสมมือ เปอร์เซ็นต์การติดนี่มันจะน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ผสมเทียมเปอร์เซ็นต์ติดนี่ก็ จะเยอะนะครับเพราะว่ามันมีแขนงสองแขนงเนี่ย ถ้าผสมไม่ติดเลยมันก็จะพลาดไปเลยนะครับ อันนี้ผสมก็ไม่ติดครับ ผสมมือครับ ต้นนี้ก็ไม่ออกเลยนะครับแขนงตัวเมียมีแต่ตัวผู้ล้นๆ การผสมเทียมก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของเขานี่หลักๆก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ผสมติดยากติดเย็น ถ้าใครปลูกเมลอนนี่ก็จะรู้นะครับ เพราะว่าเขามีความชื้นนะครับ ดอกเขามีความชื้นมัน ทำให้การผสมเกสรมันไม่ค่อยติด ส่วนข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือ ถ้าเราพ่นน้ำยาไม่ทั่วดอกเขาเนี่ย ลูกเขาจะเบี้ยวนะครับออกมาโตมาแล้วเขาจะเบี้ยวนะครับ แล้วก็โดนใบในใบเขาจะแข็ง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การผสมเทียมเนี่ย บางสายพันธุ์ เมื่อลูกเขาโตมานี่ลายเขาจะเพี้ยนนะครับมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้าง อันนี้คือใบที่มันโดน น้ำยานะครับนี่ครับ พยายามไม่ให้โดนนะมันก็ยังโดนอยู่นะครับ ใบเขาจะออกไหม้เลยนะครับ อันนี้ก็คือน้ำยาผสมเกสรนะครับ อันนี้ผมก็จะแบ่งเอามาใส่ขวดสเปรย์ เพื่อจะได้ฉีดได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ตอนที่เราซื้อก็พยายามใช้ กระป๋องที่เล็กๆนะครับเพราะว่าการเก็บรักษาเขาเนี่ย รอบต่อไปนี่เปอร์เซ็นต์การติดเขาก็จะลดลงนะครับ การเก็บก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองพ่นกันดูนะครับ การพ่นก็พยายามเอามือรองใบไว้นะครับอย่าให้น้ำยามันโดนใบนะครับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็พ่นลงไป ในคู่มือเขาบอกให้พ่นข้างละ ครั้งนะครับ ผมว่า ข้างละครั้งนี่กลัวมันไม่ทั่วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เช็ดใบเขาออกหน่อยหนึ่งใส่ถุงมือด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดอกนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ นะครับ ใช้มือรองใบไว้นะครับอย่าให้มันโดนใบเยอะ ฉีดเข้าไปจึ๊บ จึ๊บ กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ก็ลำบากหน่อยครับ นะครับเห็นไหม เช็ดใบเขาสักหน่อย นี่ครับ การพ่นให้พ่นตรงกระเปาะเขานี่นะครับ อย่าพ่นในนี้นะครับ ปกติเราผสมเกสรแล้วก็จะผสมตรงนี้นะฮะ แต่เวลาการพ่นการผสมเทียมเนี่ยเราก็จะพ่นตรงกระเปาะเขานี่นะครับพ่นให้ทั่วนะครับ ถ้าไม่ทั่วนี่ลูกออกมาเบี้ยวแน่นอน ข้อดีของการผสมเทียมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดอกตุมๆนะครับอันนี้ยังไม่บานนะครับเราสามารถผสม เทียมได้เลยนะครับ แล้วก็ ดอกที่มันกำลังจะหุบนะครับนี่ครับ มันบานมาแล้วกำลังจะหุบนะครับเขาบอกว่าสามารถผสม เทียมได้เลย แต่ต้องก่อน5 โมงเย็นนะครับ ถ้าเลย5 โมงเย็นไปเนี่ยดอกเขาก็ติดเหมือนกันนะครับแต่เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ การผสมเทียมผมก็จะใช้แค่ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าการผสมมือนี่มันจะผสมติดยาก ครับ ตอนนี้ก็รู้ข้อดีข้อเสียก็ลองเอานำไปปรับใช้กันดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ